เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับบ้าน พร้อมอยู่นะครับบ้านสองหลังนะครับในพื้นที่300ตารางวาครับ เป็นสไตล์ บ้านสวนรีสอร์ทบังกะโลนะครับ บ้านสองหลังพื้นที่300ตารางวาที่เหลือเยอะครับทำประโยชน์ได้เยอะ ปลูกต้นไม้จัดสวนทำสนามหญ้าจัดสวนหย่อมหรือจะสร้างบ้านเพิ่มก็ได้อีกครับพื้นที่เยอะก็ได้เปรียบครับทำประโยชน์ได้เยอะ ตัวบ้านหลังละ1ห้องนอน1ห้องน้ำครับแต่ก็ห้องนอนกว้างๆใหญ่ๆเลยกว้างขวางมากๆมีแปลงสำหรับปลูกผักแปลงการเกษตรด้วยนะครับ เนี่ยมีระเบียงด้านหน้าบ้านด้วยไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวชิลๆบรรยากาศก็ดีใกล้ชิดธรรมชาติ อยู่บ้านเหมือนอยู่รีสอร์ทเหมือนได้ไปเที่ยวนะครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยแปลงนี้ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ใกล้ภูเขาครับใกล้สวนสัตว์ใกล้ตลาดใกล้ปตท.ใกล้ร้านสะดวกซื้อไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญเข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ จะเข้าออกบายพาสก็ได้หรือเข้าตัวเมืองหัวหินก็ได้เดินทางสะดวกสบาย แปลงนี้อยู่ตำบลหินเหล็กไฟครับ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ